สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโจ มณฑานีเผยเงินเดือน 15,000 อยู่กรุงเทพพอใช้แถมเหลือเก็บทำได้จริงยกตัวอย่างครูให้ดูในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2566 เคยมีครูท่านหนึ่งลงคลิปรีวิวชีวิตตนเองในวัย 27 ปีรับราชการครูสดๆร้อนๆได้รับเงินเดือนเริ่มต้น 15,060 บาทโดยเงินเดือนก้อนนี้ยังต้องแบ่งให้แม่เดือนละ 5,000 บาทสำหรับดูแลตัวเองที่เหลือก็เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวเช่นค่าเช่าห้อง 2,500 บาทค่าน้ำมันเดือนละ 100 บาทแม้เงินเดือนจะน้อยแต่ก็ยังสามารถเก็บเงินได้ทำให้ชาวเน็ตต่างชื่นชมในวิธีการบริหารจัดการเงินซึ่งตัวแปรสำคัญก็คือการไม่มีหนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์แม้จะเป็นไวรัลผ่านไปนานหลายเดือนแต่ครูคนดังกล่าวก็ถูกเพจดังของโจ มณฑานีตันติสุขนักเขียนและวิทยากรคนดังที่นำภาพนี้กลับมาโพสต์อีกครั้งและบอกว่าใครบอกว่าเงินเดือน 15,000 บาทต้องอดตายพี่โจใช้เงินเดือนทุกวันนี้ก็ 15,000 บาทเช่นกันขนาดมี True Vision 2,300 บาทเป็นตัวถ่วงแต่เธอคนนี้เจ๋งกว่าพี่โจหลายเท่าเงินเดือน 15,000 บาทมีทั้งค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟและให้บุพการีเดือนละ 5,000 บาทแถมมีเงินออมอีกด้วยส่วนของพี่โจได้ออกมาบอกว่าพี่โจเองก็อยู่กรุงเทพแต่ใช้เงินแค่เดือนละ 15,000 บาทโดยมีค่าใช้จ่ายคือ 1. ค่าไฟบ้าน2หลัง 1,100 บาทเปิดแอร์ทุกคืนด้วย 2. ค่ามือถือ 500 บาทไม่เกิน 650 บาท 3. ค่าเน็ตทรูที่กรุงเทพ789 บาท 4. ค่าทรูวิชั่น 2,306 บาท 5. ค่าเน็ตทรูชลบุรี 659 บาทแถมทรู ID แถมเบอร์มือถือ 6. ค่าน้ำ2หลัง 80 บาทถึง 100 บาทรวมค่าสาธารณูปโภค 5,509 บาทในส่วนของค่ารถนั้นพี่โจใช้แท็กซี่ที่หักจากรายได้มีงานเข้ามาต้องเดินทางถึงจะขึ้นรถหรือเจรจางานก็จะขอให้ทางนั้นส่งรถมารับส่งประหยัดค่าเดินทางเหลือต่อเดือน 8,409 บาทส่วนค่ากินมีการสั่งแกร็บวันละไม่เกิน 200 บาทส่วนค่าที่พักอาศัยพี่โจอยู่บ้านพ่อแม่จ่ายท่านเดือนละ 1,000 บาทเหลือกินใช้น้อยหน่อยส่วนค่าบันเทิงสังสรรค์นั้นค่าช้อปปิ้งนั้นอยู่ในค่า True Vision หากจะช้อปปิ้งต้องตัดค่า True Vision ออกซึ่งพี่โจมีรายได้มากกว่า 15,000 บาทแน่นอนแต่งบกินอยู่ตามแบบพอเพียงคือ 15,000 บาทเงินรายได้ส่วนเกินคือออมถ้าได้พิเศษค่อยช้อปปิ้งชีวิตก็ไม่ได้อดอะไรในส่วนของครูสาวคนนี้มีคนสงสัยว่าเธอคนนี้ใช้เงินอย่างไรใช้รถยี่ห้ออะไรทำไมราคาน้ำมันถึงใช้ได้แค่เดือนละ100 บาทตัวเลขมันน้อยเกินไป ซึ่งจากการตรวจสอบ TikTok ของคุณครู ก็มีการตอบถึงประเด็นราคาน้ำมัน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2566 เรื่องทำไมถึงใช้เงินค่าน้ำมันได้เดือนละ 100 บาทว่า รถที่ใช้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปทำงานทุกวัน แต่ที่พักกับที่ทำงานห่างกันไม่เกิน 1 กิโลเมตร จึงเป็นเหตุให้ใช้น้ำมันน้อย ส่วนค่าใช้จ่ายพวกเรื่องกินก็เป็นตัวหนุนทำให้เงินเหลือเช่นกัน ที่หน้าปากซอยที่พักมีร้านอาหารที่ค่อนข้างสะดวกสบาย และวัฒนธรรมของคนที่นี่ คือไม่เน้นกินอาหารราคาแพง แต่เน้นทำอาหารกินเอง บางวันก็ทานข้าวกล่อง รวมถึงกิจวัตรประจำวันหลังเลิกงานก็กลับห้องทันที ไม่ได้ออกไปไหน จึงทำให้เงินเดือน 15,000 บาทเหลือใช้ และมีเก็บด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ